สวัสดีครับผมอาร์มจากร้าน เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นเครื่องตัดหญ้าของ Honda เราควรจะเลือกเครื่องตัวไหนรุ่นไหนที่มันจะเหมาะกับ สำหรับตัวเราในส่วนของเรื่องของราคาอาร์มจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ลูกค้ากดเข้าไปดูได้เลยเนื่องจากว่ามีลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าผู้สูงอายุอยู่ท่านหนึ่งตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกเป็นตัวไหนดีเครื่องตัดหญ้า Honda ที่มาแนะนำเนี่ยผมมีมาแนะนำด้วยกันอยู่สี่รุ่นรุ่นแรกอ่ะจะเป็นรุ่นตัวใหญ่สุดเลยนั่นก็คือรุ่น Honda UMK สี่ห้าศูนย์ ที ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ Honda จะมีแต่สี่จังหวะอย่างเดียวตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่สุดตัว UMK สี่ห้าศูนย์ เขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ gx ห้าสิบ ซี ซี อยู่ที่ ห้าสิบ ซี ซี แรงม้าอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ แรงม้าจะเป็นรุ่นใหญ่ที่สามารถจะเอาไปลุยงานหญ้าหนาๆหญ้ารกๆได้เลยของน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดโลกว่าส่วนตัวต่อมาเป็นรุ่น Honda UMK สี่สามห้า เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ gx สามห้า ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ติดตลาดบ้านเรามานานแล้วตัวนี้จะเป็นขนาด สามสิบห้า ซีซี หนึ่งจุดห้า แรงม้าสำหรับตัว UMK สี่สามห้า ในส่วนของน้ำหนักอยู่ประมาณแปดโลกว่าเหมือนกันจะใกล้เคียงกันทั้ง UMK สี่ห้าศูนย์ UMK สี่สามห้า ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว Honda ตัว UMK สี่สองห้า ตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์ gx ยี่สิบห้า ขนาด ยี่สิบห้า ซีซี แรงม้าอยู่ที่หนึ่งแรงม้าตัวนี้ก็จะเหมาะกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้สูงอายุหรือว่าสำหรับเกษตรกรที่แบกน้ำหนักหนักๆแบบว่าอย่างรุ่นพี่ใหญ่เขาไม่ไหวตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่หกกิโลด้วยกันแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานการที่จะลุยหญ้าหนาๆหนักๆเนี่ยอาจจะต้องเลือกใช้ใบที่มันเข้ากับหน้างานนิดนึงเราจะแบบว่าจะไปใช้ใบที่แบบลุยปะชาดะเหมือนรุ่นพี่ใหญ่ทั้งสองรุ่นอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้ไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักที่เบามันก็จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการแบกเครื่องตัดหญ้าอีกรุ่นต่อมาเนี่ยจะเป็นรุ่น UMR สี่สามห้า ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนเขาใช้เครื่องยนต์เป็น gx สามห้า ก็เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ สามสิบห้า ซีซี ข้ออ่อนมันจะเหมาะกับลูกค้าเกษตรกรที่ไปตัดในพื้นที่ที่เป็นเชิงเขาหรือเป็นที่ที่เป็นโคกจะไปตัดไร่เก็บหญ้าหรือว่าไปตัดตามภูเขาที่เป็นเนินมันจะเหมาะสมกว่านะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่เรียบสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนไปโดดไปใช้เลยแรกๆมันจะรู้สึกตัดไม่ถนัดรู้สึกอึดอัดเนื่องจากว่าน้ำหนักของเครื่องตัดหญ้าพวกข้ออ่อนค่อนข้างมีน้ำหนักกว่าพวกรุ่นที่เป็นก้านแข็งแบบนี้แต่สำหรับท่านไหนที่เคยใช้มาแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เลยไม่ค่อยได้มีปัญหาแบบนี้ท่านไหนที่เป็นผู้สูงอายุหรือคุณผู้หญิงที่ไม่เคยใช้อย่างเป็นเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนอามก็จะไม่ได้แนะนำให้ใช้อามอยากจะแนะนำให้เริ่มต้นน้ำหนักเบาๆก็จะเป็น สี่สองห้า แบบนี้หรือว่าเริ่มที่จะแบกน้ำหนักไหวอย่างรุ่นพี่ใหญ่เหมาะกับคนที่เขามีกำลีกำลังนิดนึงหรือว่าอยากจะเอาไปรับจ้างผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นทั้งสองรุ่นนี้เลยก็เลือกเลยจะเป็น UMK สี่สามห้า หรือว่าจะเป็น UMK สี่ห้าศูนย์ แต่ถ้าท่านไหนมีอายุแล้วอยากให้เลือกเป็น UMK สี่สองห้า ตัวนี้จะดีกว่า ลักษณะแฮนด์ตัว UMK สี่ห้าศูนย์ สามารถขยับซ้ายขวาได้สำหรับ UMK สี่สามห้า ก็สามารถขยับได้เหมือนกัน ตัว UMK สี่สองห้า ที สามารถขยับได้เหมือนกัน ถ้าเป็นของ Honda แท้ๆเลย เขาจะใช้รหัสการว่า UMK หรือว่าถ้าเป็นข้ออ่อนก็จะเป็น UMR ของที่ Honda ผลิตเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่อง Honda แต่ว่าก้านเขาอาจจะไปใส่เป็นก้านของแต่ละยี่ห้อก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ที่แบบ Honda แบบ original เลยก็จะเป็นตระกูล UMR หรือว่า UMK แบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจในเรื่องของเครื่องตัดหญ้า Honda ให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายรุ่น ถ้าท่านไหนสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของเรื่องของราคาอาร์มจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ลูกค้ากดเข้าไปดูได้เลย ทั้ง สี่ รุ่นผมรับประกันว่าเป็น Honda แท้ทั้ง สี่ รุ่นเลยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาร์มขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ ไลน์ ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ไลน์ ทางร้านเป็น ไลน์ Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง ไลน์ ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ไอ ดี ให้ลูกค้าพิมพ์ แอท ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสาม แปดแปดหกหก และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ